เอาเปิดเปิดเปิดมุมมองเดียวเปล่าทองเปิดเปิดมุมมองบุคคลเปล่า
มุมมองนี้ดีกว่าแล้วแต่มึงอะแต่ของกูเปิดมุมมองเนี่ยปั่นดิ
มุมมองไหนวะมุมมองไอ้เนี่ยนะ
มุมมองปกติ
มุมมองแบบที่เห็นตัวตัวเราเลยเลยฮะ
เออ อัดยัง
ยังกำลังพับหน้าจอ โอ บี เอส เรื่องมึงเต็มเปล่า
อืมยี่สิบเอ็ด
อะไรวะ
มาเหอะมาเหอะไหวหมดอะเริ่มเหลืออะไร
เลือกกูเหลือห้า
<laughs>
ห้าสิบห้าสิบ
มาเหอะมาเหอะเฮ้ยมึงทิ้งเลยมึงถือมีดในมือไอ้วัด
เอาทิ้งก็ได้เอา
วาย
<laughs> เอาเด้ หรือแบบรู้จักเชิงก็เชิงลึก ปิดเอาปิดห้องปิดห้องนั้นต่อยกันเลยป่ะแคบๆดิ
เดี๋ยวเนี่ยโล่งๆอ่ะวิ่งไล่กันวัน
มึงต้องมีเขตดิ
ก็เนี่ยก็ในบ้านนี่
นี่นี่อันตรงนี้ก็แต่ทองอะเนี่ยสี่เหลี่ยมไม่ได้วิ่งได้ตรงนี้
เอ้ยตรงนี้ไม่ได้เอากุญแจมาล็อกเลยว่ะจะเอากุญแจมาล็อก
ล็อกทำไมพร้อมยัง นี่อยู่เด้อยู่เด้
อุ้ย กูเสียเปรียบอะเลิกกูน้อยอะ
จากเชิงเชิงหรือเปล่าเชิงหรือเปล่าเฮ้ยอย่าอ้าอย่า นี่ อุ้ย ไอ้ อุ้ยต่อยกับแพ้อุ้ย
เลือกรถป้าตามกำแพง
ไม่ลดไม่ลด
เฮ้ย เอ สอง
เอสองเลยวะ
ใกล้ปะวะแป๊บนึง ได้อยู่นะเราได้อยู่
ไหนวะแป๊บนึงนะ เอสอง โอ้ยฝั่งโน้นขี้เกียจอะต่อยดีกว่า
<laughs> ขับรถไปแป๊บเดียว ไม่เชื่อตัวมึงยังบักเลย
อ่าแป๊บนึงนะ <laughs> ขอต่อยมันแป๊บนึงอาชีพต่อยอยู่แป๊บนึงครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอา เอาล่วงล่วง <laughs>
เอาบอกแป๊บนึง บอกแป๊บนึง
เดี๋ยวกูปั๊มเดี๋ยวกูปั๊มขึ้นมา เอาเอาเอา
โอ้ยขาเจ็บอีกแล้วแต่มันไม่ขึ้นในรูปนะ ขาเจ็บเฉยเลย
พร้อมเสมอครับพร้อมบวกเอาชูนิ้วกลางเหรอมึงชูนิ้วกลางมึงชูนิ้วกลางเหรอ
นี่
ชูนิ้วกลางเหรอมึงชูนิ้วกลางเหรอ เออ เอออะไรนะลองเตะอัดประตูเลยเตะ เตะอัดประตูเลย เออ มีรอยสักแค่นั้นมาทำห้าวพี่รู้รอยสักรู้จักว่า รู้จักวัดไรพาเปล่า เตะศพอยู่เตะเตะ อืมรางวัลกีตาร์เว้ย
เอากีตาร์ไปเก็บด้วยไอ้พัดแล้วเก็บกางเกงด้วยแนงเกงมีแจ็คแดเนียลอยู่
โอ้ขาด ขาด บี เก้า D E C A โอ้ขาดเยอะเออนะควรสมควรตายเลย
แล้วอาหารกับน้ำเต็มหลอดไหม
อ่าอาหารไม่เต็มน้ำน้ำเต็ม
อาหารอาหารบะไอ แคลอรี่ balance เท่าไหร่
อ่าศูนย์แอดเออแคลอรี่เหรอสองพัน สองพันเก้า
แคลอรี่ balance นะ
ดูไงแอด
อ่าไปที่เมตาบอลิซึม
อ่าครับผม
ขวา calorie balance อันบนอ่ะ
ครับ
ช่องที่สองใช่ไหม
อ่าใช่ ข้างบนวิตามินอ่ะ
ข้างบนวิตามินแคลอรี่อ๋อหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสองแคลอรี่
ติดลบหรือว่าไง
ติดลบแอด
อืมนั่นแหละสมควรเป็น
คือพลังงานเราไม่พอแอด
ใช่
ไม่ทองนานจังอะ
อืม
ก็รออยู่เห็นมึงคุยอยู่
อ่ามาพร้อมยังพร้อมแล้วนี่
แล้วมึงมายืนทำขี้อะไรตรงนี้แล้วกูเปิดคอนด้วย
อุ้ย เปิดแอดก่อน
เขาให้อยู่มุมมายืนตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ย
ต่อยแอดไม่โดนเลยวะต่อยกูกี่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เอ้ยเอ้ย
อุ้ย <laughs> กำลังเดินช้าอยู่
กูต่อยใครไม่โดนเลยวะ
<laughs>
กูต่อยรัวๆอยู่เดี๋ยวต่อยใครไม่โดนเลย
เออกูลืมเลยมันมีอัพ
โอ้กูต่อยใครไม่โดนเลย
เฮ้ยเฮ้ยโดนสวนอุ้ยอุ้ย
แรกแรกเหรอแอดแอดแรกเหรอแอดเอาดิจะทองเหรอ
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีปักปัก
โอ้โอ้ โอ้โอ้ยมึนหัวโอ้ยหนักหัว
เฮ้ย ทำไมเจ็บทำไมทำไมเจ็บจังวะ
<laughs> ทำไมเจ็บจังวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกันแล้วนะ
โดนโดนโดนต่อยอดอ่ะเอ้ยโดนโดนต่อยอก
อ๋อมันจุกเหรอ
ผมผมหัวม่วงแล้วแอดเลือดไหลด้วย
หัวม่วง
ผมกำลังจะไปแล้วแอดอีกนิดหน่อยเดี๋ยวกันไปแล้ว
หัวอะไรเนี่ย
โอ้ย
ขอสักขอ
หัวอะไรเนี่ยหัวม่วง
เอ้ยเหลือเหลือยี่สิบห้าฮัลโหล
สักที เหลือสิบหกฮัลโหลไอ้ทองไม่ตายเออเออไอ้ทองเออ
อู้อู้อู้ คุณอู้อู้อู้โดนเตะ
เอ้ยแอดแอด ไอ้ทอง
อุ้ยพักก่อนพักก่อนเออเออ
โอ้ โอ้ยกูมองไม่เห็นใครเลย
เออ
เออ
อุ้ยเอ็ดล่วงนะ กูกูต้องชนะกูต้องชนะเรียบร้อยอู้
เออเออกูรู้
ชนะ
เกิดใหม่เลย
จะตายอยู่แล้วเหลืออีกหนึ่งอะนะเขาไม่ได้ต่อยเฉยโยใส่ด้วยใช่ไหม
ได้แชมป์ครับ
น่าจะน่าจะกว้างกว่านี้นะที่ต่อยเราเนี่ยทอง
ไอ้นี่มันก็แบบมีอุปสรรคในบ้านดิ
แม่งมองไม่เห็น ต้องกว้างๆเหมือนพี่เบย์ สี่บล็อกก็ของพี่เบย์
ไม่รู้ พี่เมย์ทำเวลาโล่งเลย